เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาทำ quest รองอันนี้นะครับ Something Big has been here Part 2 นะครับเพื่อนๆก็คือ part ที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อะไรมาให้ซาราตรงนี้ อ๋อเนี่ยครับแคมป์ของคนที่เหมือนกับว่ามาบำบัดอะครับ คนที่เขามีความมีปัญหาคล้ายๆกันเขาก็จะมานั่งคุยกันบำบัดนะครับ เดี๋ยวเคว้งระเบิด molotov ไปเลยเนี่ย <laughs> อย่าเลยนะครับ โอ้โห เจ้านี่นะครับ ผมโจมตีมันตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูพลังมันลดไหม ลดนะครับ แต่ลดไม่เยอะ ต้องเคลี้ยง molotov ไปหลายๆรอบนะครับ เพื่อนๆแบบนี้ นี่ขนาด molotov ผมอัดเขาเรียกว่าเต็ม speed แล้วนะครับ คือ เขาเรียกประสิทธิภาพอะครับ ผมอัดไว้จนสุดแล้วนะครับ ดูดิพลังมันลดแค่นิดเดียวเองอะ แต่ก็ถือว่าลดเยอะกว่าตัวก่อนหน้านี้ part 1นะครับ part 1นี้แทบไม่ลดเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันเหมือนเป็นไฟอะพอเวลาเราใช้ไฟฆ่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ถึงต้องใช้ระเบิดแสวงเครื่องเลข7นั้นคือเลเวลของ เขาเรียกว่าของความโหดนะครับ ของความอึดนะครับเพื่อนๆ โอเคจบแล้วนะครับ Something Big has been here part 2 นะครับ เดี๋ยวจะมี part ที่ 3 อีกนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่า part 3เป็นตัวไหนนะครับเพื่อนๆ ก็นี่ part 2นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าหากว่า molotov ไม่มีหรือยังไงเพื่อนๆก็ลงไปฉากกับมันได้นะครับ แต่ระวังลูกตุ้มเวลามันเคลี้ยงมานะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างอันตรายนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ ChMaMoCh Channel นะครับเพื่อนๆ มีคลิปหลายคลิปนะครับ ที่เกี่ยวกับการยึด windmill ก็คือกังหันลม แล้วก็มีคลิปเกี่ยวกับการลงไปที่ metro นะครับ ถ้าสามารถยึด metro ได้เราก็ได้ inhibitor ที่อัปเกรดตัวเองฟรี 1 อันนะครับ ถ้าสามารถยึดได้นะครับ แล้วก็เราก็จะ fast travel ก็คือการวาร์ปไปได้นะครับทำให้เราไม่ต้องเดินทางเองแบบนี้เหนื่อยนะครับ คือสามารถไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้อย่างเร็วทันทีทันใดวาร์ปไปเลยนะครับ และยังมีtrick tip อีกหลายอันนะครับ ที่ไปตามเก็บ inhibitor โดยเฉพาะการเปิดเครื่อง windmill เนี่ยครับเพื่อนๆต้องอาศัยการกระโดดในแต่ละจุดแต่ละ windmill ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเข้ามาดูในคลิปได้นะครับ ถ้าหากว่ากระโดดตรงไหนแล้วไม่ผ่าน สามารถเข้ามาดูในคลิปที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ สวัสดีครับ